คำว่าสู้ๆส่งกำลังใจให้คนมีปัญหาชีวิต สู้เพื่อมีชีวิตที่ดี สู้แก้ไขปัญหาให้จบ แล้วก็ตั้งสติเริ่มต้นใหม่ วันนี้เรามีปัญหา อ่า เราเจอ ชีวิตครอบครัวล้มเหลว แต่ชีวิตของเราก็ยังอยู่ เขาก็ฮักตัวเขามากกว่าเฮา เฮาก็ต้องรู้จักถอยหลังมาฮักตัวเอง มากกว่าฮักเขาคำเก่าเมื่อวาน อืม ความรู้สึกเฮาอาจสิฮักเขาอยู่ แต่ของเขามันบ่เหลือแล้ว เราจะมาจองกรรมจองเวรจะมาสร้างให้ตัวเองเจ็บ วิ่งเรียกร้องความเสี่ยงสนใจประชดประชันร้องไห้โวยวาย อ่า เสียสุขภาพจิตเจ้าของเปล่าๆ คิดดูให้ดี หนึ่ง ตรวจเช็คเลยทุกวันนี้เราอยู่ต่างแดน อืม ได้เพราะเขา หรือเพราะเราสู้และทำงานใช้จ่ายเอง สองนะคะ ชีวิตอยู่ด้วยกันมากี่ปีนับสิ อ่า บวกลบคูณหารแล้ว ไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้จริงเหรอ สาม นะ นับจากวันนี้ไม่มีเขาที่เขาบอกเอยเขาไม่รักเราแล้วเนี่ย หรือว่าทำผิดกับเราเนี่ย แล้วตัวเราล่ะ อ่า จะเข้มแข็งเพื่อตัวเองไม่ได้เหรอ จะรักตัวเองไม่ได้เหรอ นะ สี่ ปัญหาที่เจอแก้ไขอย่าเดินหนีจบแล้วค่อยว่ากัน สาวเชื่อยายจ๋าอย่าสร้างปัญหาเพิ่มนะ